แบกรักมานานมานานแสนนานเต็มที่อ้างว้างเดียวได้อย่างนี้ ไม่มีใครช่วยแบ่งเบา กลางคืนก็เพ้อฝัน กลางวันยิ่งงอยเหงา เห็นมีแต่เงาเป็นเพื่อนตลอดเวลา แบกรักจนเหนื่อยจนเมื่อยหัวใจเต็มทนเฝ้าเลี้ยวหาใคร สักคนเอาเมียมาตามจวบจนมาพบแก้วตา แรกเจอก็คิดฝัน ยิ่งนานยิ่งโหยหา เหมือนใจรู้ว่า คนนี้ชะตาต้อง กันเป็นเธอได้ไหม เป็นเธอได้ ไหม ที่จะเต็มใจ รับรักจากชายอย่างฉัน เก่าเก็บแค่ไหน แต่ยังไงก็ยังแสนหวานเหมือนเราที่หมักไว้นานยิ่งหวานจับใจ แบกรักมาหนัก มาหนักเพราะเป็นรัก จริงรักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง ไม่มีกลิ้งกลอกหลอกใคร ถ้า เธอยินดี จะพลีหมดดวงใจ ร้ายดียังไง รักเธอจนตาย จากกัน ไม่เป็นไรปล่อยแกเต้นไปเถอะรับรองได้ออก YouTube แน่พี่เขาถ่ายไว้เยอะแล้ว เป็นเธอได้ ไหม เป็นเธอได้ ไหม ที่จะเต็มใจ รับรักจากชายอย่างฉัน เก่าเก็บแค่ไหน แต่ยังไงก็ยังแสนหวาน เหมือนเราที่หมักไว้นานยิ่งหวานจับใจ แบกรักมาหนักมาหนักเพราะเป็นรัก จริงรักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง ไม่มีกลิ้งกลอกหลอกใคร ถ้า เธ ยินดี จะพลีหมดดวงใจ ร้ายดียังไง รักเธอจนตาย จากกัน
สัญญา
ฉันจะรักเธอคนเดียวนะจ๊ะนฤมล
เฮ้ยหยุด พระองค์ท่านบัดซบกระดูกชิ้นใหญ่ครับ เฮ้อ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 
โอ้โหชอบตรงนี้
ชอบชอบตรงนี้ ใช่ไหมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับพี่สิทธิ์นะครับ
ให้ไอ้แม่ทัพขวัญเมืองใหญ่เมืองหาเรื่องดื้อรั้น นี่นฤมลเขาก็มีคู่มันใหญ่เมืองดื้อรั้นอยากรู้ นี่มึงทำกา วัดเก่งโดยที่ไม่เกรงใจกูไอ้บัดซบ กูเม
ขอบคุณครับ
พอแล้ว
ก็เคยได้เนาะ
ไอ้คนเอาลำลีลำไร
เอาเอาแล้วก็เอาอีกเด้
เออเท่าแล้วสิจ้า
เป็นคนขี้ลืมเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อย่าไปพูดแบบนั้นเถอะ
ขอบคุณครับ
บางทีคืนนึงนี่จำไม่ได้เลย
ขอบคุณครับสำหรับรางวัลน้ำใจนะฮะอย่าลืมนะครับคิดลดน้ำหนักนะครับต้องสียาครับกินแล้วจะผอมสะดือบานเหมือนผมเนี่ยนะฮะ
โหนี่ก็จ้างโฆษณาเลยเนี่ย
จ้างโฆษณา บอกทำไมโฆษณากูไม่ให้มึงดอก <laughs> อุเม ไอ้แม่ทัพ
พระเจ้าค่ะ
นี่มึงฆ่าเพื่อได้ยังไง ถึงได้บังอาจมาคลุกคลีตีมองอยู่กับพระหลานหลวงของกู ความผิดของมึง กูจะยังไม่ลงโทษตัดสินณสถานที่แห่งนี้ ขึ้นเฝ้าณตำหนักฟ้าน้อยในเวลาสามโมงตรง ขาดตกบกพร่องแม้แต่นาทีโทษมึงถึงตายจำเอาไว้ พวกหล่อนเข้าพัก ไอ้
โทษนี้หนักหนาสาหัสเอาการครับ
ฟัง มัทุรส บทขยาย แทบน้ำตาไหล ล่วงหล่น องค์จอมคน มาพบเข้า ผมคงต้องเศร้า ไม่สร้าง ไม่ต้องโทษ ถึงประหารชีวิต อย่างน้อยก็ต้องติด ตาราง
รู้ตัวดีว่าโทษนี้ยิ่งใหญ่ แต่ ก็ต้องมีลุ้นต่อไป